สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 25 ข้อ 39 ค่ะ เมื่อดาวิดได้ยินว่านาบาลสิ้นชีวิตแล้ว ท่านจึงว่าสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นการเหยียดหยามที่ข้าพระองค์ได้รับจากมือของนาบาล และทรงป้องกันผู้รับใช้ของพระองค์ไม่ให้ทำความชั่ว พระเจ้าทรงตอบแทนการกระทำชั่วของนาบาลให้ตกบนศีรษะของเขาเอง แล้วดาวิดก็ส่งคนไปสู่ขออบิกายินให้มาเป็นภรรยาของท่าน พระคัมภีร์บันทึกถึงเรื่องราวของนาบาลที่จบลงด้วยการสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ดาวิดเป็นตัวอย่างของบรรพชนที่สอนให้เรารู้ว่าสิ่งใดที่เราพึงกระทำในวาระใดชัดเจนท่านหนึ่ง เรื่องราวตอนนี้เมื่อดาวิดทราบว่านาบาลตายแล้ว สิ่งที่ดาวิดกระทำคือสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าที่ปกป้องท่านให้พ้นความบาป พระเจ้าทรงจัดการทุกอย่างให้แก่ดาวิดที่พระองค์ทรงเลือกและทรงรัก ประเด็นนี้สะท้อนมาถึงเราทุกคนด้วย เราก็เป็นเช่นดาวิดเสมอ พระคัมภีร์เปิดเผยต่อไปว่า ดาวิดได้ส่งคนไปสู่ขอนางอบิกายินซึ่งตกในฐานะหญิงม่ายแล้วนั้นให้มาเป็นภรรยาของตน ประเด็นนี้หลายคนอาจสงสัยและสับสนในความคิดความเชื่อว่าอย่างนี้ก็ได้หรือ แต่เราต้องไม่ลืมว่าในยุคนั้นการอุปการะหญิงม่ายเป็นเหมือนคำสั่งที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้ในธรรมบัญญัติ และที่สำคัญก็คือนาบาลเองเป็นคนในวงวานของคาเล็บ ซึ่งเป็นเผ่ายูดาห์เราทราบได้จากในพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 25 ข้อ 3 และเผ่ายูดาห์นี้ก็คือเผ่าเดียวกับดาวิด เพราะฉะนั้นดาวิดจึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะรับนางอบิกายินมาเป็นภรรยาได้เพื่อเป็นการอุปการะ พระบัญญัตินี้อาจไม่คุ้นทางความคิดของเราทั้งหลายนัก แต่พระบัญญัติของพระเจ้าดาวิดกระทำได้แน่นอนด้วยความชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน